สวัสดีครับ วันนี้เรามาตำน้ำพริกกะปิแบบง่ายๆกันครับเพราะมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับสอบถามกันเข้ามาถึงวิธีการตำน้ำพริกกะปิครับวันนี้เลยเอามาแชร์เพื่อนๆได้ดูกันครับเริ่มจากนะครับเรานำกระเทียมไทยที่ปอกเปลือกไว้แล้วนะครับมาตำกับพริกขี้หนูสวนนะครับผมตำให้ละเอียดพอประมาณแล้วตามด้วยกะปิครับวันนี้ใช้กะปิคองโคนหอมนัวเลยล่ะครับอ่าเราจะโขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับเสร็จแล้วเราจะเติมน้ำต้มสุกลงไปเพื่อให้น้ำพริกของเรามีความเหลวสักนิดนึงนะครับอ่าคนให้เข้ากันแล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับเราจะโขลกให้น้ำตาลมะพร้าวละลายแล้วปรุงรสด้วยน้ำมะนาวครับทีนี้เราจะคนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยละครับแค่นี้เราเทใส่ภาชนะไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเราจะนำมะเขือพวงนะครับมาตำฮะไม่ต้องละเอียดมากนะครับเพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำพริกกะปิของเราครับและก็คนให้เข้ากันตามด้วยลูกโดดแค่นี้เราก็จะได้น้ำพริกกะปิแล้วล่ะครับน้ำพริกกะปิไม่ยากลองทำกันดูนะครับ